สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องเฮากินข้าวแลงน้ำกัน นี่เสนอเมนูหยังล่ะนี่ถ้วยหยังนี่
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
โอ้ <laughs> มันเดี๋ยวเห็นนะพี่น้องมันมันเนาะล่ะเนาะ
<laughs> ซุปเปอร์ตีนไก่เด้อค่ะต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่
ครับผม ครับผม
ทอดปลาแดดเดียว แจ่วบองปลาร้าสับ มะเขือแล้วก็มะแตง
แล้วก็ตั้ง
กล้องกินกันได้เลย มาค่ะมา จะเอนะตอนดึกๆสวัสดีเป็นทางการจุค่ะตามเคย ตามน้ำ ตามมากินน้ำกัน <laughs> มาเด้อมาเด้อ อันนี้ทำเองนะจ๊ะ ต้มยำตีนไก่ แซ่บเวอร์ เปรี้ยวเผ็ด ตีนไก่มันต้มตั้งซองน้ำเดี๋ยวนี้มันจะเอามาต้มอีกอันหนึ่งมันก็ยังขาวคือเก่า <coughs> ระวังสำลักเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องมามาเอา
อันนี้ก็ทอดปลาแดดเดียว ทอดปลานิลแดดเดียว
โอ้สองโตเลยมัน
แจ่วบองก็อร่อยมาก หวานเด้อ
ปลาอร่อยมากเลยซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้อง
สุดยอด เข้มข้น ที่จะจืดจะจ้านจะบอกกันด้วยว่ามันเผ็ดมาก มันเปรี้ยวนำเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดนำ
แซ่บมาก
อร่อยมากปลา มากก็จะได้กินเขา
เอามาใส่ซุปเปอร์ตีนไก่กัน เอาพี่น้องเอา
มันหอม เรื่องเปื่อยไม่ต้องพูดถึง เปื่อยค่ะ
ลองดูเที่ยงลองหมดเลย
เปื่อย
เปื่อยขนาดเลย
มันต้มชามน้ำต้ม ยินถิ่มซองน้ำ แล้วมันจะเอามาต้มกับหัวจังไข่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เอามาปรุงรส
บอกข้าวอย่างดีเลย
จีมักพริกพริกอย่างก็พริกแห้งใส่
แห้ง
แต่ก็ตำพริกสดใส่มาปรุงบีบน้ำมะนาวใส่ปรุงรสได้เลย
แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง
ซื้อกินไก่เวลาหนูละแต่ฟิตแมนเด้อ กับข้าวอันใดที่มันนานกินมันสิใส่ช่องฟิตไว้ก่อน มันสิบ่ใส่ช่องธรรมดาทำใส่ธรรมดาแล้วบ่ได้เสียเบิดกับข้าว แหล่เบิด
กับแต่งแซ่บเลย
แซ่บบ่
อืม โอ้ แบบตีตีนไก่เป็นเพื่ออยู่ตำกระแซ่บด้วยตีนไก่เนาะล่ะเนาะ ปลานี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
คนท้องจะกินปลาเยอะๆลูกจะได้ฉลาด
อืม อืม
เพราะว่า เฒ่าแล้วเขาว่าคนมีอายุมีลูกแหละลูกจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
อันเสาร์ที่ก็เป็นเออก็มี คนอายุ60 70เอาลูกต้นมาเป็นเออเลยครับ
บางคนก็บ่เป็น
อืม
แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ว่า น้ำเชื่อบ่สมบูรณ์นะ
อืม แต่ในเมียสาวน่ะก็ดีไป ว่าเอาไว้การที่เขาเปลี่ยนเมียเขามาละ แล้วกันในเมียมีอายุอย่างเงี้ย อืมกรอบ
ก็ยังเสี่ยงค่ะดิ ลูกพี่เจ้าดิ
อืม
70 ปีแล้วเมียเราอายุ30จำมน
อืม
ลูกแล้วยังผู้ดีใจวายอยู่
อืม
แบบว่าเพิ่นคนรวยเพิ่นได้เมียเด็กน้อยเนาะ
อืม เจ้านายเขา เจอได้ลูกคนที่สองยังไงบวน
ผู้เดียว เมียเราบ่ไหวดอกเอาผู้เดียว
อืม น้องพีพีเนาะ
เจ้าของปั๊มน้ำมัน
อืม นี่ก็พริกเลย เนาะ
ระวังสำลัก
อืมนึกว่ามันต้นหอม
แซ่บ
เนี่ย
สุดยอดเลย
อืม
แซ่บกว่าซื้อเขากินอีก
อืม มันเปรี้ยวมันกินง่าย คือว่าข้าวปุ้นตีนไก่ให้ เฮ็ดน้ำยากะทิก็แซ่บนะ
มันมักกินมันสิซื้อมาไว้อีกปาน
อืมแซ่บ ว่าบ่ได้กินปลาโดนแล้วปลาแบบ ในบ่อเฮาก็ มีแล้ว
เขาพ่อเขาวานแฮบ่ได้อะ
อืม
ตรงนี้แกเจ็บขาอยู่ ลื่นล้ม จะไปเฮ็ดอยู่ท่าใดล้มจนว่าย่างเปเป
ฝนตกแล้วเพิ่นนั่นย่างลื่นน้ำ
บ่ค่อยแข็งแรงงอนๆแงดๆ มันไปข้างนอกมันก็ซื้อแต่นมกับขนมแล้วมาให้
ถนนมันลื่นมันเพิ่นมื่นรถ
แนวกินน่ะแบ่งลงไปให้โลดแบ่งแล้วบ่กิน กินบ่ได้แล้วอ่ะ กินกับอีเหี้ยอีเหี้ยกิน
อืม
มันเลยบ่อยากลำไร มันจะแนวเพิ่นกินได้ขนมปัง ขนมอันเค้กเนาะนิ่มๆเนาะ
อืมมา
เซเว่นมันซื้อมาให้ กับนม
ปลาช่วงนี้มันแซ่บ ทอดกรอบๆ อืม
บ่ให้มันเปื่อยได้เบิ่งหนังจบเรื่องหนึ่ง <laughs> มันติดหนังช่องสาม
หนังเกมจิ
เบิ่งย้อนหลัง หนังสื่อเรื่องกงกรรม มันม่วนเลยพี่น้อง มักเบิ่งหนังโบราณแบบนี้ หนังใหม่ๆบ่มัก
เป็นห่วงลูกชายเพิ่นขนาดเนาะ หนังเกี่ยวกับเฒ่าแม่ห่วงลูกชาย
คุณสมบัติ
ของสมบัติ กินตัวไม่ล่ะตัวนี่มีแต่ข้างแล้ว
ปกติสิบ่เบิ่งหนังดอกเห็นมันดีดขึ้นมาใน YouTube หรือว่ามันก็เลยเบิ่งก็เลยคลิกเบิ่งว่าเออ คือเบิ่งดีถ้าก็เลยย้อนเบิ่งตั้งแต่ตอนแรกเลย กำลังมัน
ไม่เห็นพระเอกรอว่า
มักอยู่แล้วไงเกมจี
มันคือคนญี่ปุ่นเนาะ
อายุ 25 ปี เกมจีรายุทธ
เกมกีฬายุทธบ่เพชรเลี้ยวเบิ่งไง ถ้าผู้ใดรู้จักดาราเก่าคนหนึ่งเกมมณฑลน่ะ ที่รู้ว่าหน้าคือกันเลย เกมมณฑลน่ะ สมัยนี้เกมมณฑลกับหน้าก็รอแบบเนี้ย
หน้าหวานมากกว่า
เกมมณฑลก็รอคักนะอยู่
หน้าคือผู้หญิง
เล่นหนังก็เป็นพระเอกเพื่อน ถ้าเป็นร่องเดียวนึงเป็นร่องเฮียงโค ยังลูกผู้ชายของแกเพชร ยังโคเป็นพระเอก
พระเอกนางเอกที่มันมักอยู่เดี๋ยวนี้กับนางเอกนางมันกับบัก แต้วยาย่าตัวตาหัก ที่ว่าแนมแนมมึงสองคนเนี่ยแหละที่ว่ามันมักนะ ดาราช่องเจ็ดกับบัวปานใด ก็งามเบิ่งหาแต่ว่า มันมักดารามันมักนางเอกแบบออกน่ารักน่ารักบ่มักนางเอกแบบออกเปรี้ยวๆบ่มักคนแบบแต่งตัวเซ็กซี่เกินไปบ่เอาบ่มัก
พระเอกนะมักแบบไหนอะ
แต่แบบเฮ็ดหนักยิ่งแต่งตัวเซ็กซี่
อืม
อัมพัชราภา
เออ เอาไปที่มักไม่ยิ่งเซ็กซี่แล้ว มักไม่ยิ่งแบบว่าโชว์นิดโชว์หน่อย เบิ่งแล้วมัน ตาหักอยู่ แต่ก็ต้องโป้มากนะแบบนิดๆหน่อย แบบอ้ำเนี่ยน่ารักอยู่แล้วนางเอกนะ
ว่าเราสวยตลอด
แล้วก็ เรายังกว่าเมียกันใช่อย่างกับผู้ดี น้องมาอยู่ถึงบอก
เมียกันชัยของน้องมาอยู่
เพราะว่านั่นลูกเนาะ หมู่เขาอ่ะผู้ดีแบบ สาวมี่ มี่นี่เกิดก้อนไหนเลยเนาะ
42 ปี
ลูกมันละตาคือยัง น้องยังกว่าน้องมาอยู่ แล้วก็ไม่ นางเอกนะ ไม่เดี๋ยววิกา หน้าสวยไหมเนาะ หน้าสวยมากเลยนางเอกนะ
น่ารัก
อืม อิ่มเลยพี่น้อง มันอิ่มยัง แน่นท้องอ่ะ
แซ่บ แซ่บเวอร์แซ่บอีเลียหรอ
น้ำต้มมันแซ่บ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว พอดีเป๊ะ
ปลากระขุมก้มแซ่บ
ปลากระทอดเองเด้อ ทำเองหมดทุกอย่าง
อันกินเลอะไปกับขอโทษนะหลานเนาะ
ว่าเผ็ดค่าอาบน้ำอยู่
อืม
มันเลยเห็ดกับเขาโลเลย
มาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะหลาน
จ้ะ
ก่อนไม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณการติดตามย้ำกับไข่ทุกไลค์ทุกแค่ทุกคอมเมนต์มาเห็นกัน กันในอนาคต กดติดตามเด้อผู้ใดก็ได้กดอย่าลืมกดบักกะดิ่งความพอไม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย